สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการอธิบายตัวอย่างที่ สี่จุดสอง ค่ะ การคำนวณยอดขายจากสินค้าที่ลูกค้าซื้อค่ะ โดยตัวอย่างนี้นะคะจะต่อเนื่องมาจากตัวอย่างที่ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ โดยเราได้จำลองสถานการณ์ที่มีลูกค้ามาซื้อสินค้าจากร้านค้าค่ะ โดยอ้างอิงผลิตภัณฑ์ข้อมูลทั้ง สี่ ชนิดนะคะ ที่ใช้ในตัวอย่างก่อนหน้า และเราจะทำการคำนวณหายอดขายของร้านค้าค่ะ เมื่อลูกค้าซื้อทิชชู่ สาม ชิ้น แก้ว หนึ่ง ชิ้น และขวด สอง ขวดค่ะ โดยในตัวอย่างที่ สี่จุดสอง นะคะ มีหัวข้อที่เกี่ยวข้องคือ function for loop dictionary f-string basic operators และก็ method ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราจะต้องทำการ define function ขึ้นมาก่อนค่ะ โดยเราจะใช้ชื่อ function ที่ชื่อว่า sum sales นะคะ โดยใน function นะคะ เราก็จะได้ใช้ตัวอย่างอะค่ะที่เราเก็บเป็น dictionary ในตัวอย่างก่อนหน้านะคะ โดยในตัวโดยในตัวอย่างอะค่ะจะตั้งให้อยู่ในตัวแปร products นะคะ โดยในตัวแปร products อะค่ะจะมีข้อมูลทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ คือ tissue ราคา ยี่สิบ บาท cup ราคา ห้าสิบ บาท bottle ราคา สามสิบ บาท และ paper ราคา ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โดยการเก็บข้อมูลใน dictionary นะคะ ตัวแรกจะเรียกว่าตัว key ค่ะ ส่วนตัวที่ สอง จะเรียกว่าตัว value นะคะ และสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในบท dictionary เลยค่ะ หลังจากเราเก็บข้อมูลใน dictionary แล้วนะคะ เราจะมีการ print คำว่า product sales ออกมาค่ะ เพื่อให้เป็นหัวเรื่องของเรานะคะ ต่อมาค่ะ เราจะตั้งชื่อตัวแปรที่ชื่อว่า total นะคะ โดยให้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เพื่อให้ในอนาคตนะคะเราจะบวกค่าเพิ่มเข้าไปในตัวแปรตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้คำสั่ง for loop ค่ะ โดยจะเขียนคำสั่งว่า for product in products item นะคะ โดยการเขียน for loop แบบนี้ค่ะ จะเป็นการดึงข้อมูล product มาจากใน product item หรือบรรทัด product ที่เราเก็บข้อมูลไว้ค่ะ โดยเราจะให้นำเข้าข้อมูลสินค้าที่เราต้องการซื้อนะคะ ให้อยู่ในตัวแปร a ค่ะ โดยจะเขียนได้ว่า a เท่ากับ int วงเล็บ input การเขียนแบบนี้นะคะ เนื่องจากเราต้องการเก็บค่าที่เป็นตัวเลขค่ะ เลยจำเป็นต้องใส่คำว่า int หรือ int ไว้นำหน้าค่ะ โดยในวงเล็บนะคะ จะเก็บข้อมูลเป็น product ศูนย์ capitalize เท่า sale เท่ากับค่ะ โดยการเขียนแบบนี้นะคะ product ศูนย์นะคะ ก็คือข้อมูลตัวแรกใน dictionary อะค่ะ ก็คือชื่อสินค้าชิ้นต่างๆของเรานั่นเองค่ะ โดยเราจะมีการจัดระเบียบข้อมูลของเรานะคะ ให้มีการ capitalize ค่ะ หรือว่ามีตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะให้ total นะคะ บวกเท่ากับค่ะ ก็คือเพิ่มค่า a เข้าไปเรื่อยๆ ในแต่ละครั้งที่ทำ loop ค่ะ โดยจะเพิ่มค่าเท่ากับนะคะ a คูณ int product หนึ่ง ค่ะ ก็คือค่า a หรือว่าจำนวนที่เราต้องการซื้อนะคะ คูณกับ product หนึ่ง ก็คือราคาของแต่ละชิ้นสินค้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะแสดงข้อมูลราคาสินค้า และแสดงข้อมูลสินค้าที่เราต้องการซื้อนะคะ ว่าเราใส่เข้าไปกี่ชิ้นค่ะ โดยจะเขียนไว้ว่า print product ศูนย์ capitalize สิบเอ็ด เท่ากับ a ค่ะ โดยบรรทัดนี้นะคะจะเป็นการแสดงว่า product ศูนย์ หรือชื่อ product ของเราอะค่ะ มีค่ามีจำนวนที่ต้องการสั่งซื้อเท่ากับตัวแปร a ที่เราใส่เข้าไปนะคะ และสุดท้ายค่ะ เราจะแสดงราคารวมนะคะ โดยใช้คำสั่งว่า print total price เท่ากับ total บาทค่ะ โดยการทำงานนะคะ จะเป็นการบวกค่าเพิ่มแต่ละครั้งที่เราสั่งซื้อเข้าไปค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการทดสอบ function ค่ะ โดยเราจะเรียกใช้ function sum sales ขึ้นมานะคะ และเราก็จะป้อนข้อมูลที่เราต้องการเข้าไปค่ะ โดยเราต้องการซื้อทิชชู่ทั้งหมด สาม ชิ้น แก้ว หนึ่ง ชิ้น ขวด สอง ชิ้น และกระดาษ ศูนย์ ชิ้นค่ะ จากที่เห็นนะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลความต้องการซื้อของเราลงไปในแต่ละครั้งอะค่ะ โค้ดของเราอะค่ะจะทำให้ปรากฏค่าขึ้นมาเลยค่ะ และหลังจากเราใส่ข้อมูลสิ่งที่เราต้องการซื้อในสินค้าครบทุกตัวนะคะ ระบบอะค่ะจะแสดงราคารวมของสินค้าออกมาค่ะ หรือก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่ สี่จุดสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ